สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ อยู่กับช่องรถดั้มเงินล้านเช่นเคยนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาชมนะฮะทีมงานหจก.สิงห์หนุ่มนะครับ นี่ฮะ เป็นงาน ขุดถมเอ่อ มันเป็นน้ำเซาะฮะ น้ำมันเซาะจากที่นาตรงนี้นะฮะ แล้วก็ไหลลงคลองฮะน้ำไม่อยู่ครับ ก็เลยต้องมาปิดน้ำฮะ อันดับแรกก็ต้องหารูก่อนแล้วฮะไม่รู้มันจะไหลไปทางไหนนะครับ นี่ครับโกยหากันอย่างนี้เลยครับ พอดีเจ้าของนานะฮะเจ้าของที่นะฮะสูบน้ำ สูบน้ำจากคลองด้านโน้นนะครับเข้ามาแล้วก็ น้ำมันเซาะไปยังไงไม่รู้ครับ ไหลนู่นฮะไหลลงคลองเหมือนเดิมครับ เซาะลงข้างล่างฮะลึกมากฮะ ทางทีมงานเราก็ต้อง นี่แหละฮะเอารถมาขุดหาครับว่ามันไหลออกตรงไหนนะฮะ น่าจะลงลึกอยู่นะครับ นี่ครับขุดไปจนกว่าจะเจอแล้วครับ เจอที่น้ำมันเซาะนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวต้องทำการถมใหม่นะครับ เห็นเจ้าของนาเขาบอกว่าสูบน้ำมาใส่แล้วมันแห้งนะ น้ำไม่อยู่ครับน้ำไม่อยู่ มันไหลเซาะนู่นนะ ลงข้างคลองครับแล้วก็ลงคลองที่เดิมมันนะฮะ เดี๋ยวเราต้องขุดหาก่อนครับว่ามันไหลออกจากตรงไหนนะฮะ บรรยากาศทุ่งนาครับวันนี้ครับโอ้โห เขียวชอุ่มครับบรรยากาศดีมากครับ นี่ฮะบรรยากาศทุ่งนา โอ้ เสียงจระบีหอนแล้วครับ ตรงนี้จะเป็นถนนนะครับเป็นถนนเลียบคลองฮะ โน่นครับยาวมาจากฝั่งโน้นนะฮะ แล้วก็ยาวไปฝั่งนี้ครับ ส่วนฝั่งทางด้านโน้นก็จะเป็นคลองน้ำนะครับ เดี๋ยวเราจะขุดถนนเลยฮะออกเลยฮะ ขุดออกแล้วก็เดี๋ยวทำใหม่ครับทำให้ใหม่นะฮะ นี่ฮะโกยหาอย่างนี้เลยครับ ไอ้หมองมันหัวอยู่ใส่นี่
หัวสุดลงน้ำเลยอ่ะหน้าทางอ่ะไหลลงลงคลอง ด้วยแล้วมั้ง
ต้องหาหมองห้วยเห็นก้อนแล้ว
หัวไปทัว
ว่ามันหัวนั่นเด้อนี่ นี่ครับหาที่รั่วไม่เจอครับ
บอกว่าหาตัวหาหมอหัวบ้าง กูหลอกกันแต่จะค่อยเอาผมยกขึ้น สังเกตเรียนเนี่ยบ่เห็นห้อยหัวบ่อยู่นี่ หัวแห้งหมดนี่ฮะเนี่ย
เออขุดไปกองออกเลยนี่ โอ้ ยังไม่เจอครับ ข้างล่างนี่ก็แห้งดีนะครับแต่ว่ายังหาที่รั่วไม่เจอนะฮะ
เป็นโพงเลยมัน
เอาแล้วครับเริ่มเจอแล้วฮะ
โพงน้ำ
โน่นฮะเป็นรูแล้วฮะ โอ้ นี่ฮะเป็นรูใหญ่เลยฮะ โอ้
นี่มองหูน้ำ
โอ้
นี่นะมองมันไหลลงมา
นี่ครับ
นี่ไหล
อย่างลึกฮะ โอ้ เจอแล้วครับที่มันรั่วนะฮะ
มองที่มันไหลลงหนีแง่งมองอะไรนี่ก็ครับ นี่นะเพราะมองห้อยห้อยด่างมันไหลลงหนีที่ไหนกัน นี่แหละเนาะ
แสดงว่ามันหัวหู้เดียวนี่แหละนี่
แล้วลงมาหากันเบิด
นี่ครับเจอแล้วครับรูรั่วฮะ ลึกลงไปประมาณสองเมตรครึ่งครับ
เห็นแต่นี้มันขาดอะไรบ้างครับ
เอาครับ เดี๋ยวต้องขุดตรงนี้แหละฮะออกก่อนนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาดินแห้งนะครับลงไป โอ้ นี่ครับน้ำออกเลยฮะ มาสองหม่องหรอวะมานี่หรอวะนี่
นี่แล้วลงมาเอานี่หัวออกนี่ละเออมันก็ ผมก็ยืนมองนึง
นี่ครับเจอแล้วฮะรูรั่วครับ โอ้
เอาข้างไหนของมันขึ้น
มันก็หัวลงเลิกเหรอวะ
พี่เลย เอาครับ ผมต้องพี่
เจอแล้วครับรอยรั่วฮะ เดี๋ยวเราต้องทำการ ขุดออกให้หมดครับแล้วเอาดินแห้งลงนะฮะ โอ้ มันรั่วอยู่นู่นครับ อยู่ใต้พื้นถนนนะฮะ นี่ครับเอาดินแห้งลงก่อนเลยฮะ เจอแล้วนะครับรอยรั่วฮะโอ้ ลึกลงไปประมาณ สองเมตรห้าสิบครับ นี่ฮะ ต้องขุดไล่หาอย่างนี้แหละครับ ไม่แน่ใจว่าจะมีรั่วรูเดียวหรือเปล่านะฮะ นี่ครับเจ้าของที่เขาสูบน้ำใส่นานะฮะ แล้วมันไหลลงฮะหาที่รั่วไม่เจอครับ เขาบอกเฉพาะเติมน้ำมันสูบนี่หมดไปสี่พันครับ <laughs> ก็เลย นี่ฮะเรียกทีมงานเรามานะฮะขุดหาครับ ขุดหาแล้วก็เดี๋ยวเราจะ ทำการ ถมให้ใหม่นะครับ ตอนนี้เจอแล้วครับรูรั่วนะฮะ เดี๋ยวต้องเอาดินแห้งใส่ก่อนนะครับ แล้วก็ต้องทำทางใหม่ เดี๋ยวแต่งถนนให้เขาใหม่นะครับเป็นถนน ข้างคลองครับถนนเข้าไร่เข้านาฮะ เป็นถนนดินธรรมดานี่แหละครับ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีงานนะฮะทีมงานเราก็นี่แหละฮะรับจ็อบ ไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละฮะ หน้าฝนก็ต้องทำใจหน่อยครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามช่องรถดั้มเงินล้านด้วยนะครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ